ประจำสัปดาห์นี้จะเป็นยังไงคะ
ครับผมสำหรับตัวแนวโน้มราคาทองคำในสัปดาห์นี้นะครับ เชื่อว่าน่าจะเป็นในหลักการเคลื่อนไหวเนี่ยจะอยู่ในช่วงลักษณะของ sideway down นะครับ ซึ่งจากสังเกตที่ผ่านมานะครับ ตั้งแต่ช่วงต้นเดือนมีนาจนถึงปัจจุบันนะครับ ราคาเนี่ยก็เคลื่อนไหวอยู่ในกรอบเนี่ยอยู่ในช่วงประมาณ เก้าสิบถึงหนึ่งร้อย เหรียญมาโดยตลอดนะครับ โดยแนวโน้มเนี่ยจะมีลักษณะของการขยับตัวลงนะครับ
ค่ะ
แต่ยังไงก็ตามเนี่ยเราจะเห็นว่าการขยับตัวลงเนี่ยก็ยังมีลักษณะของการดีดตัวขึ้นเป็นระยะระยะนะครับเพียงแต่ราคาทองคำเนี่ยเออยังไม่สามารถที่จะผ่านจุดสูงสุดที่เขาเคยทำไว้ได้นะครับ เราจะเห็นชัดเจนนะครับ ว่าปัจจัยที่มากดดันตัวราคาทองคำเนี่ยโดยหลักๆเนี่ยยังคงอิงอยู่กับตัวเศรษฐกิจของจีนนะครับ ซึ่งมีแนวโน้มที่จะชะลอตัวลงนะครับ โดยล่าสุดเนี่ยอย่างตัวการลงทุนโดยตรงจากต่างประเทศเนี่ยหรือ เอฟ ดี ไอ เนี่ยก็ยังมีการปรับตัวลงถึง สองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าเทียบจากไตรมาสเดียวกันของปีที่แล้วนะครับ ซึ่งก็สอดคล้องกับตัว จี ดี พี ที่มีการอ่อนตัวลงมา แปดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่รายงานไปก่อนหน้านี้นะครับ ซึ่งตัวประเด็นของจีนเองเนี่ยก็ยังเป็นที่จับตาดูนะครับ เพราะว่าจีนเนี่ยถือเป็นผู้นำเข้าทองคำเนี่ยอันดับต้นๆของโลกนะครับ ตรงนั้นก็เป็นปัจจัยที่จะกดดันอยู่พอสมควรนะครับ
ค่ะ ค่ะปัจจัยข่าวลบจากจีนนี่ถือเป็นปัจจัยที่ส่งผลให้ราคาทองคำนี่ปรับตัวลดลงค่อนข้างจะมีน้ำหนักเยอะเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับก็ส่วนหนึ่งครับ แล้วก็ประเด็นอีกประเด็นหนึ่งเนี่ยที่หนีไม่แพ้กันเนี่ยก็ยังมาจากฝั่งยุโรปนะครับ ซึ่ง
ค่ะ
เราจะเห็นว่าอย่างประเด็นของกรีซกรีซนะครับที่จางหายไปนะครับ ก็กลับมาทดแทนด้วยความวิตกกังวลที่เกิดขึ้นกับตัวสเปนนะครับ เพราะเนื่องจากตัวสเปนเนี่ยคือหนี้สาธารณะต่อ จี ดี พี เนี่ยก็มีการปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็กลับมาเป็นกระแสข่าวอีกครั้งหนึ่งนะก็กดดันตัวเงินสกุลยูโรเนี่ยให้มีแนวโน้มที่จะปรับตัวอ่อนค่าลงนะครับ
ค่ะดูจากปัจจัยเหล่านี้แล้วนะคะแล้วก็ดูจากแนวโน้มของสินค้าโภคภัณฑ์ที่ปรับตัวลดลงในช่วงนี้นะคะทาง วาย แอล จี ประเมินไหมคะว่ากรอบการเคลื่อนไหวนั้นมีโอกาสที่จะหลุด หนึ่งพันหกร้อย เหรียญไหมคะ
คือสำหรับตัว วาย แอล จี เองนะครับ เบื้องต้นเนี่ยคือสำหรับกรอบสัปดาห์นะครับ คือเราจะให้จับตาดูบริเวณ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบ เหรียญนะครับ หรือประมาณ
ค่ะ
สองหมื่นสามพันหกร้อย บาทนะครับสำหรับบาทไทยนะครับ ก็โซนตรงนี้เนี่ยเป็นโซนสำคัญนะครับ ถ้าราคาหลุดโซน หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบ ลงมาเนี่ยคือ วาย แอล จี ประเมินว่าราคาทองคำเนี่ยมีโอกาสสูงมากนะครับ ที่จะหลุด หนึ่งพันหกร้อย เหรียญนะครับ
ค่ะถ้าหากหลุด หนึ่งพันหกร้อย จริงนี่จะลงลึกไหมคะ
จริงๆเนี่ยเบื้องต้นเนี่ยมันจะมีโซนที่เราประเมินเอาไว้นะครับ ก็จะอยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบห้า เหรียญนะครับ หรือประมาณ สองหมื่นสามพันหนึ่งร้อย บาทนะครับ ตรงนี้ก็ถือเป็นชุด แนวรับเชิงเทคนิคนะครับ ที่เราประเมินเอาไว้นะครับ น่าจะมีการดีดตัวขึ้นไปนะครับ
ค่ะ
ส่วนการดีดตัวขึ้นไปเนี่ยจะคือมากเพียงใดเนี่ยขึ้นอยู่กับตัวกระแสข่าวในแต่ละช่วงที่จะเข้ามานะครับ ซึ่ง ในลักษณะตอนช่วงเวลานี้เนี่ยเอออย่างล่าสุดเนี่ยตรงนี้เนี่ยสำหรับสัปดาห์นี้เลยเนี่ยก็จำเป็นที่จะต้องติดตามเกี่ยวกับตัวการประชุมของ ไอ เอ็ม เอฟ นะครับแล้วก็ตัวการประชุมของ จี ยี่สิบ นะครับซึ่งซึ่งจะเกิดขึ้นพร้อมกันนะครับในช่วงสุดสัปดาห์นี้นะครับในช่วงวันศุกร์กับวันเสาร์นะครับ
ค่ะ การประชุมทั้งสองนัดที่สำคัญนี้นะคะ มีการประเมินผลไหมคะว่าน่าจะส่งผลต่อราคาทองคำในรูปแบบไหนคะ
ก็ถ้า จาก ข้อมูลที่เรามีนะครับก็ตัว จี ยี่สิบ เนี่ยเขาจะมีการพูดเกี่ยวกับประเด็นวงเงินเพิ่มเติมนะครับให้กับตัวกองทุนการเงินระหว่างประเทศหรือ ไอ เอ็ม เอฟ ตรงนี้เพื่อจะเอาไปจัดสรรช่วยเหลือเกี่ยวกับประเทศที่ประสบปัญหาต่อไปนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดขึ้นจริงเนี่ยน่าจะส่งผลเชิงบวกกับราคาทองคำนะครับเพราะตัวยูโรเนี่ยน่าจะมีการรับข่าวเชิงบวกนะครับซึ่งก็จะส่งผลให้ตัวราคาทองคำของเราเนี่ยขยับขึ้นไปได้นะครับแต่การขยับขึ้นไปได้
ค่ะ
มากน้อยแค่ไหนเนี่ยจำเป็นที่นักลงทุนจะต้องจับตาดูนะครับเพราะว่าทุกๆครั้งที่มีกระแสข่าวดีของตัวยุโรปเนี่ยก็จะดึงขึ้นไปได้ระดับหนึ่งนะครับแล้วสุดท้ายเนี่ยก็จะมีการอ่อนตัวลงมาอีกนะครับเพราะว่าสุดท้ายเราจะเห็นเลยว่าวิธีการที่บรรดาผู้นำของยุโรปใช้ในตอนนี้นะครับก็ยังไม่เห็นถึงวิธีการแก้แก้ไขปัญหาที่จริงจังนะครับหรือว่าระยะยาวเนี่ยเรายังไม่เห็นภาพตรงนั้นนะครับ
ค่ะ กรอบการเคลื่อนไหวของราคาทองคำถ้าหากว่าต้องการเข้ามาเก็งกำไรในช่วงระหว่างวันและประจำสัปดาห์กรอบอยู่ที่ไหนบ้างคะ
ครับผมถ้าสำหรับระหว่างวันนะครับก็ วาย แอล จี แนะนำไว้ที่โซน หนึ่งพันหกร้อยสามสิบห้า เหรียญนะครับตรงนี้ก็ถือเป็นจุดที่นักลงทุนเนี่ยจะเข้าเสี่ยงซื้อได้นะครับแต่ถ้าราคาหลุดโซนตรงนี้ลงมาเนี่ยอาจจะทยอยถอยออกมารับในบริเวณโซน
ค่ะ
หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบ ซึ่งก็คือเป็นแนวรับระดับสัปดาห์นั่นเองนะครับ
ค่ะ แนวต้านระหว่างวันนะคะ
สำหรับแนวต้านระหว่างวันเนี่ยคือ วาย แอล จี ประเมินไว้ที่บริเวณ หนึ่งพันหกร้อยหกสิบ เหรียญนะครับถ้าราคาทองคำไม่สามารถยืนบริเวณนี้ได้เนี่ยต้องระมัดระวังการอ่อนตัวอีกครั้งนึงนะครับ
ค่ะ ค่ะสำหรับประจำสัปดาห์นะคะแนวรับแนวต้านอยู่ที่ไหนคะ
สำหรับสัปดาห์นี้จริงๆเนี่ย วาย แอล จี ประเมินไว้ที่ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบ เหรียญนะครับเป็นกรอบล่างนะครับโดยกรอบบนเนี่ยจะอยู่ที่
ค่ะ
หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ เหรียญนะครับซึ่งหนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ
ค่ะ
เหรียญเนี่ยจะอยู่ที่บริเวณ สองหมื่นสี่พันหกร้อยห้าสิบ บาทต่อบาททองคำนะครับ
ค่ะ
ส่วนแนวรับข้างล่างเนี่ย หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบ เนี่ยจะอยู่ในช่วง สองหมื่นสามพันหกร้อย บาทนะครับโดยนักลงทุนจำเป็นต้องระวังระมัดระมัดระวังหนึ่งพันหกร้อยยี่สิบ
ค่ะ
ให้ดีนะครับถ้าหลุดลงมาเนี่ยก็อาจจะมีการไหลหลุด
ค่ะ
หนึ่งพันหกร้อย ได้นะครับ
ค่ะ กลยุทธ์ช่วงนี้ล่ะคะ ให้ทยอยสะสมได้ไหมคะ หรือว่ารอให้อ่อนตัวจริงๆก่อน
เออ สำหรับกลยุทธ์ของนักลงทุนระยะสั้นๆเนี่ยจำเป็นต้องใช้วิธีการลักษณะของเก็งกำไรในกรอบไปเรื่อยๆนะครับโดยถ้าหลุดกรอบล่างลงมาเนี่ยก็จำเป็นต้อง stop loss นะครับหรือตัดขาดทุนออกไปส่วนนักลงทุนระยะกลางเนี่ยจำเป็นต้องรอให้ราคาทองคำเนี่ยขยับลงมาใกล้ชิดแนวรับสำคัญนะครับก็โซน หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบ ลงมานะครับแต่ถ้าหลุดก็ไม้ที่สองเนี่ยก็อาจจะไปรอแถวๆ
ค่ะ
หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบห้า ก็ได้ครับ
ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ
ครับผม สวัสดีครับ
คุณวสวัฒน์นะคะ วรวิจิตรการนักวิเคราะห์บริษัท YLG Bullion and Future นะคะ มาดูแนวรับแนว